เอาเลย
สตรอเบอรี่ไหมคะใหม่ๆสดๆจากไร่สตรอเบอรี่โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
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 อ้าวนี่
ไม่แจกจังเลย มีทอนไหมคะ
สวัสดีครับท่านผู้
อาจารย์คนนี้เหรออาจารย์
ครับ เอาอย่างครับ
โอเค เอาเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ รายการ ตลอนทัวร์นะครับ ก็มาถึงที่ไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ Doi Ang Khang นะครับ ตอนนี้สตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยมากเลยครับ สามารถเอาไปแกงส้มต้มยำสารพัดนะครับ แล้วก็ทำของคาวของหวานได้นะครับ และตอนนี้สังเกตดูว่า ดาราของช่องเจ็ดช่องสามก็ก็เลือกกันเยอะเลยครับนะฮะแล้วก็มีดาราของดาราวิดีโอเข้ามาครับ วันนี้มีระดับครับผมนี่คนนี้คนนี้แสดงเรื่องบ้านทรายทองเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะบ้านทรายทองนะครับอันนั้นนางเอกนะครับนางเอกในเรื่องของไงอ่ะ
พี่คุณทองพี่คุณทอง
นะ
นี่ดูนี้ใหญ่ไหม
พี่คุณทองอ่าสี่ยอดกุมารนะครับ
สี่ยอดกุมารค่ะ
ครับ
มาเที่ยวกันนะคะ บ้านนอแล
นอแล
นอแล ลอแล